ครับสาธุครับท่านบุญญาสิริโภไคยผู้เดินมรรควิชาพระอนาคามีครับเชิญครับอาการภายในจิตของท่านเป็นไงบ้างครับสาธุ
น้อมน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมน้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบเมื่อเช้าเจ้าค่ะ ก็ได้มีการนั่งเก้าสิบ เก้าสิบนาทีเจ้าค่ะ ช่วงตอนเริ่มนั่งตอนแรกก็ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง เป็นการเคลียร์พื้นที่สำรวมอินทรีย์ดับองค์นิวรณ์ห้าเจ้าค่ะ จนกว่าเขาจะเกิดความโล่งโปร่งเบาสบายขึ้นมา แล้วก็สภาวะภายในไม่กระจัดกระจาย เขาสำรวมอยู่ที่ปลายจมูกได้แล้ว เกิดสภาวะตรงนี้แล้ว ก็กราบพระองค์สามครั้งเจ้าค่ะ แล้วก็ขึ้นธรรมเจ้าค่ะ ขึ้นธรรมแล้วก็ไปตามขั้นตอนเจ้าค่ะ ก็คูขาเข้ามาแล้วก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมเสร็จแล้วก็กำหนดชื่อพระสูตรจนครบเลยเจ้าค่ะ ก็เสร็จแล้วก็นั่งดับผัสสะสำรวมอินทรีย์อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แบบนั้นเจ้าค่ะ ที่สภาวะที่เกิดขึ้นเขาก็จะมีองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ ที่เขาเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่ดับไปอยู่แบบนี้ค่ะ ข้าพเจ้าก็สำรวมอยู่ที่ปลายจมูกจนกว่าข้าพเจ้าจะเกิดสภาวะโล่งเบาแล้วเขาก็เข้าไปในสมาธิให้ได้แล้ว เข้าไปในสมาธิก็คือ จะไม่ไม่มีอะไรมารบกวนได้อย่างเงี้ยเจ้าค่ะ ก็ดับผัสสะเป็นธรรมชาติอยู่แบบนั้น พอเข้าไปได้แล้วข้าพเจ้าถึงได้กำหนดท่องวิชาอังคิกสูตรเจ้าค่ะ สัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันประเสริฐก็กำหนดท่องตามที่ท่านอาจารย์ได้ได้สอนมาก็คือถ้ามีสภาวะที่เขามีอะไรแทรกเข้ามาก็จะหยุด แล้วก็ดับผัสสะจนเขาโล่งโปร่งสบายเบาสบายแล้วค่อยกำหนดท่องใหม่ แม้จะผิดคำเดียวก็ต้องหยุดแล้วก็ดับผัสสะจนกว่าเขาจะโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็ท่องใหม่ สภาวะตอนระหว่างท่องก็จะแทงเข้าไปจะกำหนดไว้ที่ปลายจมูก ปลายจมูกเจ้าค่ะ แล้วก็ท่อง ก็เปล่งเสียงออกมาก็ที่รอบของเมื่อสักครู่นี้ก็จะมีหยุด มีหยุดแค่สองครั้ง แล้วก็แล้วตอนดับผัสสะก็จะเร็วมากก็คือเขาก็จะสำรวมได้เร็วอาการเขาก็จะโล่งเบาๆอยู่ที่ปลายจมูก สำรวมได้เร็วเจ้าค่ะ แล้วก็กำหนดท่องพระสูตรไปต่อได้เลย กำหนดแล้วก็ไปต่อได้จนจบบริบูรณ์ พระสูตรรอบของเมื่อเช้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมจนกว่าจะหมดเวลาเจ้าค่ะ พอกำหนดหมดเวลาก็กราบพระองค์แล้วก็ออกมาดับผัสสะต่อเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
หลังจากออกมาแล้วเป็นไงบ้างล่ะอาการภายในจิตกับอาการของกายสังขารและวจีสังขารรวมกัน
อ่ะ อ่ะ ก็จะมีสภาวะที่มีกำลังขึ้นมา จะในสมาธิเขาก็จะมีมีขึ้นมาบ้างที่ขึ้นมาว่า ต้องทำให้ได้ต้องต้องทิ้งทุกอย่างต้องเอาทางทางธรรมให้ได้ วันนี้จะไม่ทำอะไรเลยจะดับผัสสะอย่างเดียวเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ข้าพเจ้าก็จะดับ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 ไปเจ้าค่ะ เขาก็จะขึ้นมาแล้วข้าพเจ้าออกมากำหนดออกมารอบนี้ก็ก็มีสภาวะที่มีกำลังไม่ไม่องค์นี้องค์ที่เขาปกติจะมีง่วงมีอะไรก็ไม่มีเจ้าค่ะ ก็ไม่ขี้เกียจไม่อะไรเจ้าค่ะ ก็เป็นปกติที่ดับผัสสะได้ต่อเนื่องเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุนะ นั่นก็แสดงว่าอะไรการที่เขายังวิญญาณยังเคลื่อนอยู่ แสดงว่ายังไม่สามารถทรงฌานในระบบได้สมบูรณ์ เพราะนั้นเขาจึงแทรกเข้ามาได้ทำให้ท่านเกิดสังขารปรุงแต่ง ใช่ไหมครับแล้วก็เวทนาก็ มีความปรารถนา ที่จะเข้าสู่เย็นๆโล่งๆเบาๆซึ่งไม่ใช่วิชาที่จะเข้าสู่ สภาวะที่เป็นอุเบกขาอย่างแท้จริง นะครับ นั้นรูปจึงแสดงออกมาในระดับเสียง เห็นไหมเป็นตัณหาที่คอยกระซิบ ทำให้เกิดความอยาก นะครับแล้วก็ไม่อยาก แล้วก็พยายามที่จะ ไม่ให้เป็นไปตามที่ วิญญาณเคลื่อน นะเวทนาจึงพยายามแสดงให้เป็นอุเบกขาแต่ก็ไม่สามารถที่จะทำได้จริง ในสภาวะ ที่กล่าวมา นั่นก็เป็นสัญญามาร บวกสัญญาพระอริยะอยู่แต่ยังไม่สมบูรณ์ นะครับเขาต้องเกิดแบบนี้ แต่เมื่อเขาเกิดแล้วต้องดับอย่างเดียวดับอย่างเดียวที่ท่านทำก็ถูกแล้วก็ดับอย่างเดียวแต่กำลังยังไม่พอ ครับเพราะยังยังมีการปรุงแต่ง ต่อเนื่องอยู่ แต่ถ้าขึ้นปุ๊บดับขึ้นปุ๊บดับขึ้นปุ๊บดับขึ้นจนกระทั่ง ไม่มี อันนั้นแหละสมบูรณ์ นะครับไม่มีในที่นี้คืออะไรคือสภาวะต้องไม่มีทั้งกาย ทั้งวจี และก็สภาวะจิต กายวาจาจิตนั่นแหละ นั่นก็คือจะเข้าสู่ระบบของความไม่มีอย่างแท้จริง ความโล่งโปร่งเบาสบายที่แท้จริง นั้นวิญญาณจึงไม่มีที่ตั้งอาศัย อันนั้นละสมบูรณ์แบบ นะครับแต่ไม่ใช่คิดเอานึกเอา เราบอกเออเราไม่ได้คิดเลยแต่ก็ผุดขึ้นมาก็นั่นแหละวิญญาณเคลื่อน นั่นก็คือกำลังที่ไม่ถึง มันรูปจึงทำหน้าที่มาทางแสงสีเสียงก็ได้ กลิ่นก็ได้รสก็ได้ ใช่ไหมสัมผัสทั้งหมดที่ดับหมดและดับไม่หมด ที่มีความต้องการ เวทนาจึงขย่มทั้ง สุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุข และพยายามที่จะ เชียร์ท่าน เพื่อให้ท่านเข้าสู่อุเบกขาแต่ในความเป็นจริงยังไม่ถึงไง สัญญาต่างๆก็พรั่งพรูมา เนี่ยทำให้ไม่กลัวแล้วต้องเอาให้ได้ต้องสู้ให้ได้ถามว่าดีไหมก็ดีถูกไหมถูกไม่ได้ผิด เพราะถ้าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ท่านก็ไม่สามารถจะมีการเดินทางไกลต่อไปได้ มีดีแล้วและครูบาอาจารย์มาจี้ให้เห็น แทงให้รู้ ขนาบให้เข้าใจ ท่านก็จะได้ไปต่อได้ นะครับที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเค ท่านก็ทำต่อเนื่องไป ใช่ไหมเพราะฉะนั้นสังขารก็มีหน้าที่ปรุงปรุงปรุงตัณหาที่คอยกระซิบก็เข้ามา เห็นไหมครับเพราะนั้นเขาก็จะปรุงท่านให้สู้ให้ทำให้เอาให้ได้ก็ถูกต้องไม่ได้ผิด แต่ในขณะเดียวกันเขาก็จะเริ่มอ่อนกำลังอ่อนกำลังเพราะอะไรเขาจากปรุงเยอะๆจากสัญญาเยอะๆมากมายมหาศาลเหลือน้อยลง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  วิญญาณที่คือมีการเคลื่อนอย่างสูงก็เบาลงเบาลงเบาลง ก็เป็นทิศทางที่ถูกต้อง เป็นทิศทางที่ดี ก็ทำต่อไปทำต่อไปอันนี้ก็ถือว่าถูกทางนะแต่ยัง ไม่เข้าระบบของ การที่จะเดินทางเข้าสู่ในวิชาอนาคามีสมบูรณ์แบบก็คือวิชาของ อาการทั้งสี่ นะ สอบเข้าใจไหม
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ ประโยคสุดท้ายข้าพเจ้าไม่ได้ยิน
มีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ก็สู้ต่อไปอย่าให้เสียประโยชน์โดยทิ้งเสียเปล่า นะครับก็ทำมาแล้วก็ต้องสู้ต่อ นะครับถ้าสู้ได้ท่านก็บรรลุได้ ถ้าสู้ไม่ได้ท่านก็จะต้องวนอยู่อย่างนี้ ไม่สามารถ นะครับ เพราะนั้นถ้าสู้ได้ก็หมายถึงอะไรก็หมายถึง ความก้าวหน้าใน กายสังขารวจีสังขารจิตสังขารท่านที่จะเข้าใจ ต่อเนื่องแล้วก็บรรลุธรรมเป็นลำดับกิจการค้าก็จะดีขึ้น ผู้รอบข้าง ญาติสายโลหิตมวลมีเพื่อนฝูง บริวารทั้งหลาย ก็จะ สมบูรณ์ดีขึ้นเป็นลำดับก็จะแก้ปัญหาแต่ละเรื่องแต่ละอย่างได้นะครับนี่ก็เป็นแนวทางของ พระอริยะเพราะนั้น ฟังให้เข้าใจ นำไปปฏิบัติให้ถูก ซ้ำฟังซ้ำ ฟังซ้ำฟังซ้ำเขียนเป็นข้อๆไว้ ต้องแก้ไขยังไง ต้องปรับยังไง การลบทุกอย่าง ข้าศึกทุกชนิด นะซึ่งเป็นของท่านเป็นข้าศึกทางจิต ซึ่งมีอานุภาพสูง ดังนั้นตรงนี้จึงต้องเรียนรู้มากเข้าใจให้มากทำให้มาก นะครับเพราะนั้นอานาปานสติจึงต้องเจริญให้มากถ้าท่านเจริญน้อยเขาก็จะแทรกท่านแทรกท่านแทรกท่าน ดังนั้นพอสรุปมาวันหนึ่งจริงๆแล้ว หายไปครึ่งหลายชั่วโมง เจริญจริงๆได้นิดเดียว นั้นเราก็รู้แล้วจุดบอด เมื่อทำต่อเนื่องก็จะเกิดผลขึ้นมา เราเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจเลยเจ้าค่ะ
เอาละมีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ นอบน้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
นอบน้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ นอบน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ